ร้านที่เราจะเลือกนะคะมะหม่ำแซ่บโคตรเกาะเกร็ดอันนี้จะเป็นการกินครั้งแรก เคยโดนตากล้องแบบว่าด้วยนะว่าตองไปซื้อเลยนะกางเกงซับในอะไรอย่างเงี้ยมะม่วงคลุกกะปิน้ำเขาแบบเจ้มจนมากทุกคน เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานครบรสตองขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะ <laughs> ของจริงมะม่วงหาวมะนาวโห่3อย่างเนี่ยรวมกัน3เมนูเนี่ย150 บาทเองนะทุกคนกล่องละ50 บาท สวัสดีค่ะพบกับตองในรายการหนูหิวอีกแล้วนะคะ และวันนี้ที่ทุกคนเห็นเรานั่งอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะเขาล็อกดาวน์มันเลยทำให้เราเนี่ยไปนั่งทานอาหารอร่อยๆไม่ได้ ก็เลยจะเป็นต้องสั่งของมาทานที่นี่แทนนะคะ จริงๆอ่ะแอบเข้าแอปแล้วก็แอบเล็งเมนูไว้แล้วนะเพราะมีร้านนึงแบบน่าสนใจมากเป็นเมนูที่แบบบอกเลยว่าเปรี้ยวน้ำลายสออะไรอย่างเงี้ยแบบซีดกับสีเสื้อแน่นอนค่ะร้านที่เราจะเลือกนะคะเขาชื่อว่าร้านมะหม่ำแซ่บโคตรเกาะเกร็ดเมนูของเขาเนี่ยก็จะมีแบบว่าพวกเมนูยำแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ยำแบบยำกุ้งสดยำอะไรที่เราเคยพาไปทานกันวันนี้เราจะมายำแบบแปลกใหม่เราจะสั่งเป็นยำไม่ใช่ยำเป็นมะม่วงเปรี้ยวคลุกกะปิหวานและเมนูที่2ของเรานะคะตองจะสั่งเป็นมะนาวคลุกกะปิหวานแต่งเสื้อมาใส่เสื้อมาเหมือนรู้ว่าเราจะมาแบบกินอะไรอ่ะเมนูสุดท้ายของตองนะคะก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่คลุกกะปิหวานเอาจริงๆปะไม่เคยกินเลยอะมะม่วงหาวมะนาวโห่อันนี้จะเป็นการกินครั้งแรกซึ่งเราเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาว่าเขาเปรี้ยวมากเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่ามันจะเปรี้ยวสักแค่ไหนกันเชียวโอเคสั่งเลยดีกว่าไม่รอช้านะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการสั่งอาหารที่ลุ้นมากเพราะว่าฟ้ามืดครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเรามารอกันดูว่าไรเดอร์เขาจะรับไหมเฮ้ยบ้าไปแล้วไรเดอร์รับแล้วนะคะเพราะเมื่อกี้เขากำลังรอยืนยันออเดอร์ตอนนี้ออเดอร์กำลังจัดเตรียมและแสดงว่าไรเดอร์เขารับแล้วแต่ฟ้าเนี่ยร้องโครมครามโครมครามแล้วนะคะเหมือนเสียงท้องของตองเลยที่ร้องไม่ต่างกับฟ้าใครที่ follow IG ตองอยู่เนี่ยก็จะเห็นกันเลยว่าเป็นคนที่ถ่ายแบบเซ็กซี่มากแต่ว่าตัวจริงแบบไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะตัวจริงเป็นคนแบบเราไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่อะแต่เราแบบเป็นคนแซ่บ <laughs> ก็คือจะบอกเล่าประสบการณ์นะคะของการถ่ายงานในช่วงแรกๆด้วยความที่ตัวจริงของเราเนี่ยเป็นคนที่แบบแม่เลี้ยงมาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยปกติแล้วอ่ะไม่ใช่เป็นคนแต่งตัวเซ็กซี่ แต่ด้วยเมื่อเราโตขึ้นการพัฒนาตัวเองมันยังต้องมีอยู่สม่ำเสมอเราเลยต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเปลี่ยนไปตอนไหนเหมือนกันน่าจะตอนที่แบบเริ่มมาทำงานถ่ายแบบจริงๆจังๆก็คือช่วงแรกต้องบอกเลยนะคะว่าการถ่ายแบบของเราเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่า1เกรงค่ะ2ก็คือการแต่งตัวของเราเนี่ยด้วยความที่มันเซ็กซี่บางทีเราก็อาจจะใส่แบบเป็น two piece ใช่ปะการ save ตัวเองเนี่ยเคยโดนตากล้องแบบว่าด้วยนะว่าตองไปซื้อเลยนะกางเกงซับในอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้เลือกกลับไปถ่ายใสๆคิ้วๆเหมือนเดิมก็ยังไหวอยู่นะคะเพราะว่าถ้าใคร follow IG อีกเนี่ยก็จะเห็นด้วยว่าบางวันก็อยากจะเซ็กซี่บางวันก็อยากจะแบบ ตะมูตะมีใสๆบางวันก็อยากจะแบบว่า street หน่อยอะไรเงี้ยแล้วแต่อารมณ์ในอารมณ์ตอนนั้นเราอยากจะอยากจะเซ็กซี่มากเลยค่ะวันนี้ขอเกาะอกตัวเดียวกับกางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่เสื้อคลุมออกจากบ้านพอแบบอยู่ที่ร่มก็ถอดเสื้อคลุมออกบางวันอยากจะชะม้อยชะไม้นี่ค่ะกระโปรงตะตุ่มนะคะเสื้อแบบปิดคลุมมิดชิดแบบคอเต่าบางวันก็อยากจะอย่างนี้ส่วนบางวันก็แบบอยากจะเท่กระบูดดำมาเลยจ้ะอยู่ที่บ้านเสื้อยืดเกงขาสั้นค่ะ <laughs> อยู่ที่บ้านแล้วก็แบบทำแบบเป็นตัวของตัวเองสบายๆไม่จำเป็นต้องมานั่ง keep look หรือว่าทำตัวเองให้ดูสวยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนนึงค่ะอยากรับให้ดูแลไหมคะ <laughs> ตอนนี้นะคะไรเดอร์โทรมาแล้วเดี๋ยวเรารับก่อนสวัสดีค่ะโอเคค่ะถึงแล้วใช่ไหมคะไปค่ะทุกคนเราออกไปเอาของกันยำของเราทั้งหลายมาถึงแล้วนะคะแล้วฟ้านั้นก็คือเมฆครึ้มไม่ให้เกียรติเสื้อดิฉันเลยค่ะลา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  ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ได้ของแล้วนะคะโอ้ยทุกคนได้เยอะกว่าที่เราคิดฝันไว้เยอะมาก และตอนนี้นะคะอาหารของเราก็มาถึงแล้วนะคะอาหารจากร้านมะหม่ำแซ่บโคตรเกาะเกร็ดนะคะโอเคมาเราจะมาเริ่มทานกันแล้ว เริ่มจากอะไรดีอะเริ่มจากเบสิกก่อนละกันมะม่วงคลุกกะปิ เฮ้ยจังหวะนี้คือจริงๆอะเราจะต้องใช้มือนะเว้ยแบบจกเลยอะ นี่ เดี๋ยวขอชิมรสชาติน้ำให้แบบชัดๆเต็มปากเต็มคำหน่อยแล้วกันนะคะ <coughs> เฮ้ยน้ำเขาแบบเจ้มจนมากทุกคน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด หวาน ครบรส ทีนี้เราลองน้ำและมะม่วงบวกรวมกัน แล้วคือน้ำที่เขายำมาให้เราอ่ะ มันหอมมากเลยอะมะม่วงคลุกกะปิหวานอ่ะ เราไม่ได้กินนานมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะแม่ชอบทำของเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยให้กินมาก โอเค ต่อไป มะม่วงหาวมะนาวโห่กันดีกว่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ว่าตองไม่เคยทานมาก่อน เราจะลองคำแรกนะคะ เฮ้ย มันเป็นการรับรสชาติใหม่ที่เลิศมาก ปังมาก สำหรับคนที่ไม่เคยทานมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ต้องขอพูดนะจุดนี้ว่าเหมือนกินแตงกวากันนั้นกรึบแล้วก็พอเคี้ยวๆไปอ่ะ เรานึกถึงตะขบสมัยตอนเด็กๆที่ชอบปีนเก็บเล่นอ่ะ แต่ไม่เคยกินนะ แล้วพอเคี้ยวไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะ จะเลยความแบบพูดไม่ถูกเลยลิ้นเปรี้ยว <laughs> จะได้รับรสชาติของความแบบฝาดๆแล้วก็เปรี้ยวแบบทะลุทะลุทะลุอีลูกเล็กๆนี้ออกมาเลยอ่ะ ไอ้กะปิหวานเนี่ยช่วยชีวิตไว้ ซึ่งต้องกินกับกะปิหวานเยอะๆนะคะ โอเคนะสำหรับใครที่แบบว่าเคยเห็นรีวิวต่างๆ ที่แบบคนบอกเปรี้ยวมาก ตองขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะว่า <laughs> ของจริงมะม่วงหาวมะนาวโห่ไหน กุ้งเขาให้มาตัวใหญ่มากอ่ะ อันนี้คือกุ้งแห้งนะคะ เคยเห็นกุ้งแห้งตัวใหญ่ขนาดนี้ไหมคะทุกคน ซึ่งหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ต้องมาร้านนี้เลย เดี๋ยวเราพักมะม่วงหาวมะนาวโห่ไว้ก่อนนะคะ เราอยากจะมากินเมนู signature ของร้าน มะนาวคลุกกะปิหวาน คือจะบอกว่า 3 อย่างเนี่ยรวมกัน 3 เมนูเนี่ย150 บาทเองนะทุกคนกล่องละ50 บาท ถูกมากในเศรษฐกิจยุคนี้ก็คือแบบเราได้เยอะอย่างนี้เอาใจไปเลย เราจะกินเป็นแว่นเล็กๆก่อน เรากลัวทนความเปรี้ยวเขาไม่ไหว เนื้อมะนาวแน่นๆนะจ๊ะ 5 4 3 2 ไป มันเปรี้ยวมากเลยอะทุกคนคือจะบอกว่าไอ้ตรงเนื้อมะนาวเนี่ยพอเรากัดไปใช่ปะความเปรี้ยวมันแบบกระจายเต็มปากอะทุกคนคือตรงกรามอะร้าวจี๊ดขึ้นมาเลยนะคือแบบนี่ไปถึงติ่งหูเลยอะแล้วพอกัดไปถึงรากของมันอะก็คือเปลือกของมันอะคือเขาจะให้ความฝาดใช่ปะบวกความเปรี้ยวเข้าไปอีกก็คือ ซึ่งหงายเงิบ โอเค ตอนนี้เราจะใส่กะปิหวานนะคะ เพิ่มเข้าไปให้เยอะหน่อย แล้วก็ใส่กุ้งแห้งเติมเข้าไปด้วย เพื่อความแบบนัวๆหน่อยเนาะ ใส่ขออนุญาตใส่กุ้งแห้งเพิ่ม เปรี้ยวจริง เปรี้ยวจัง โอเค 5 4 3 2 ไป เปรี้ยวมาก ถ้าคุณไม่แน่ อย่าลองดีกับมะนาว ถ้าใครนะที่ชอบขับรถแล้วชอบง่วงอ่ะนี่พกขึ้นรถไปด้วยเลย แต่ว่าจะลำบากตอนขึ้นทางด่วนนิดนึง ระหว่างมะนาวกับตองนะคะ แน่นอนค่ะตองเปรี้ยวกว่าเพราะกลิ่นตัวเนี่ยเปรี้ยวมาก <laughs> ไอ้บ้าไม่ใช่ สีเสื้อเปรี้ยวมากจี๊ดมากเห็นไหมสีแบบเขียวมาขนาดนี้ ค่ะ เดี๋ยวตองจะมาสรุปรสชาติอาหารแต่ละอย่างให้ทุกคนนะคะ ว่าทุกคนชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองไปสั่งทานกันดู อย่างที่หนึ่งเป็นมะม่วงคลุกกะปิหวาน ซึ่งน้ำเขาเนี่ยจะมีความเหลวมากกว่า 2 อย่างนี้ ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่ามะม่วงคือแบบ อย่างนี้เลย ส่วนอย่างที่2นะคะก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่คลุกกะปิหวาน บอกเลยว่าโหหิ้วเลยอะคือเปรี้ยวมาก เนื้อสัมผัสอาจจะแบบเหมือนกินเหมือนกัด แตงกวาอย่างนั้นอะแต่ว่าพอกัดเข้าไปแล้วก็คือมะนาวอะสมแล้วที่ ชื่อว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ก็คือเอาอีสองคนเนี้ยมารวมกันอยู่ในนี้ ส่วนน้ำเขาเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากกว่าไปอย่างสุดท้ายระดับ advance นะคะ ใครกล้าใครเก่งใครแบบมั่นใจมะนาวมะโนก นี่เลยจ้า <laughs> มะนาวคลุกกะปิหวาน บอกเลยว่าเปรี้ยวซีดถึงทรวงจริงๆ คือถ้าใครมาเปรี้ยวไม่เปรี้ยวนะ กินแล้วไม่เปรี้ยวนี่ไปหาหมอ <laughs> ไปหาหมอค่ะ และนี่นะคะคือ 3 เมนูจากร้านมะหม่ำแซ่บโคตรเกาะเกร็ดก็คือบอกเลยว่าแซ่บโคตรตามชื่อร้านจริงๆ ใครอยู่แถวแบบปากเกร็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสั่งแบบแอป Delivery ทานได้ ยังไงวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับ 3 เมนูของตอง เทปหน้าตองจะพาไปชิมอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามได้ในรายการหนูหิวนะคะ <laughs> วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย